สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเช่นเคยนะครับในรายการ Yord Chef Thai ครับท่านผู้ชมครับเรียกว่าในช่วงนี้เป็นช่วงเดือนเมษาเนี่ยผลไม้ฤดูร้อนเนี่ยเยอะมากไปหมดเลยหนึ่งในนั้นเนี่ยที่ผมเลือกมาเนี่ยเพื่อจะทำ2เมนูให้ท่านผู้ชมได้ดูเนี่ยนะครับเป็นมะยงชิดครับซึ่งมะยงชิดเนี่ย เราจะรู้จักตอนช่วงไม่กี่ปีมาเนี่ยครับผมว่าเป็นผลไม้ซึ่ง ระหว่างมะ ปิงกับมะปรางผสมกันแล้วก็เขาเด่นมากที่นครนายกดังมากๆนี่แหละครับท่านผู้ชมครับเราจะทำ2เมนูจากมะยงชิดครับเมนูแรกมีไข่ครับไข่ดาวซึ่งผมจะใช้ไข่ไก่เก่านะครับเอามาทอดให้ไข่แดงกรอบไข่ขาวกรอบแล้วก็มาทำยำครับใส่มะยงชิดด้วยเมนูที่2จะเป็นไข่แดงไข่ไก่ไข่แดงเทมปุระครับกับยำ มะยงชิดถ้าท่านไม่ได้ติดตามชมเนี่ยพลาดจริงๆนะครับกับสูตรเด็ดๆแบบนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปเด็ดมะยงชิดแล้วก็มาทำสูตรแรกกันครับในสวนครับเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับผมจะพาท่านผู้ชมไปในสวนเป็นสวนของพี่ชายแล้วเขาก็ปลูกมะยงชิดไว้ด้วย เราก็จะไป ขโมยมะยงชิดมาทำอาหารกัน โอ้ เต็มเลยครับห่อไว้ด้วย เดี๋ยวเราจะต้องเลือกแบบ อมเหลืองเล็กๆ คล้ายๆอย่างนี้แต่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ พวกนี้น่าจะดีท่านผู้ชมครับ โอ้โหนี่อมเหลืองอมเหลือง เราเดี๋ยวเขาหาว่าเราไม่ขโมยจริงเพราะนั้น เราเด็ดออกไปเลยครับ นี่ อมเหลืองแบบนี้เราได้แล้วครับท่านผู้ชมครับอมเหลืองพลูๆอย่างนี้เดี๋ยวเราไปปรุงอาหารกันครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้พาท่านผู้ชมไปเด็ดแล้วผมก็เลือกลูกที่เรียกว่าห่ามๆก่อนที่จะเหลืองเต็มลูกเนี่ยผมเลือกแบบนี้มาก่อนเพื่อที่จะเอามาทำเป็นส่วนประกอบหนึ่งของอาหารในเมนูนี้กันครับซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าท่านผู้ชมไปในตลาดเนี่ยมะยงชิดเนี่ยเรียกว่าเป็นพระเอกในตลาดครับซึ่งมะยงชิดเนี่ยผมว่าราคาก็ไม่แพ้ของนอกเลยนะครับลูกสวยๆเลือกดีๆเนี่ย300-400 บาทเหมือนกันนะครับเรียกว่าถ้ามาจากสวนดีๆเนี่ยยิ่งแพงนะครับเพราะว่าจะอมเรียกอมเปรี้ยวอมหวานนะครับแต่วันนี้ผมจะเอามะยงชิดเนี่ยมาใส่ในยำไข่ดาวกันครับท่านผู้ชมยำไข่ดาวของผมเนี่ยจะเป็นสูตรยังไงเนี่ยเดี๋ยวต้องติดตามชมกันดูครับแต่ว่าเราจะใช้มะยงชิดแบบนี้เนี่ย เอามาปอกครับ ปอกโดยที่จะใช้เนื้อที่เขาเป็นเรียกว่าเนื้อที่เขาถูกปอกแล้วเนี่ยให้เนื้อเป็นสีอมเหลืองแบบนี้ครับเนี่ยอมเหลืองแบบนี้ เราผิวเขาออกไปนะครับเพราะผิวนี่จะกระด้างหน่อย ถ้าท่านผู้ชมปอกอย่างนี้ไม่ได้ก็ที่ปอกเลยนะครับ นี่ทำแบบนี้นะครับจริงๆเนี่ยถ้าง่ายอีกแบบหนึ่งก็คือถ้าเห็นทางตลาดเขาทำเนี่ย เขาก็จะให้มีดเล็กกว่านี้นะครับแล้วก็คว้านเข้าไปมีดเล็กเนี่ยคว้านเม็ดแต่นี่มีดเนี้ยใหญ่ไปหน่อย แต่โอเค anyway ยังไงเราก็จะลองทำดูเพื่อให้ผู้ชมได้เป็นไอเดียว่าแล้วก็คว้านเม็ดกันยังไงครับแล้วเอาเนื้อมาเป็นแบบไหน นี่เห็นไหมครับเขาก็จะคว้านมาเป็นลักษณะแบบนี้แล้วเราก็จะใช้เม็ดอันนี้แต่เดี๋ยวชิมหน่อยครับอยากชิมแล้วเกินตรงนี้มันเป็นยังไง มันยังกรอบครับ แล้วก็ติดเปรี้ยวมะยงชิดห่ามๆแบบนี้จะอมหวานแล้วก็มีเปรี้ยวเหมาะสำหรับรสชาติกับน้ำยำนี่ไปด้วยกันได้ดีเลยครับแม่พอพูดถึงน้ำยำท่านผู้ชมมีท่านผู้ชมเนี่ยชื่อคุณสมศักดิ์นะครับส่งข้อความใน Facebook มาบอกว่า น้ำยำเนี่ยทำยังไงถึงจะอร่อยที่สุดจริงๆถ้าท่านผู้ชมได้ติดตามรายการมาตลอดเนี่ยน้ำยำเนี่ยเป็นเบสิกของสิ่งที่ผมจะต้องบอกท่านผู้ชมเลยนะครับคือผมจะต้องบอกว่า2 2 1 2 2 1 ก็คือน้ำปลานะครับน้ำมะนาวถ้า2ก็คือ2เท่ากันนะครับแล้วก็1ก็คือน้ำเชื่อมหรือน้ำตาลอันนี้อยู่เลยครับท่านผู้ชมจะไปใส่อะไรเพิ่มเติมจะไปใส่นี่มะยงชิดใส่พริกใส่กระเทียมดองใส่อะไรก็แล้วแต่ที่อยากจะได้อันนี้เป็นกลางไว้ก่อนแล้วจะไปแตกเป็นอะไรก็ว่ากันไปเอาละครับเอามาถึงเรื่องมะยงชิดผมมีมะยงชิดแล้วในมือฉะนั้นมะยงชิดเนี่ยเวลาเราได้แบบนี้มาเก็บหำๆแบบนี้ เข้าตู้เย็นไว้ก่อนเพราะว่าความเย็นจะไปกำหนดให้เขาไม่ให้เขางอมมากไม่ใช่ให้เขาสุกอีกแต่ถ้าสมมติเราเด็ดมาแบบนี้อยู่ข้างนอกเนี่ยเหมือนมะม่วงเนี่ยมหาชนกเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยมันยังไม่สุกนะครับมันแก่เต็มที่แต่ว่าพอทิ้งเอาไว้ข้างนอกเด็ดออกมาแล้วพอทิ้งไว้ข้างนอกเนี่ยไม่เก็บไว้ในตู้เย็น2วันมันก็จะเหลืองสวยแล้วก็หอมเลยนะครับพอวันที่3ปอกมานี่ อร่อยมากถ้าสุกคาต้นเหมือนกันครับมะยงชิดก็เหมือนกันถ้าสุกคาต้นเนี่ย เขาก็จะเป็นไตๆข้างใน ไตๆในที่นี้คือเป็นเหลืองแบบเหลืองใสๆอ่ะก็จะไม่ค่อยอร่อยแต่ถ้าเด็ดแบบแก่สุก แบบนี้แต่ไม่เหลืองเนี่ยเอาไว้ข้างนอก2วัน3วันเหลืองเนี่ยโอ้โหอร่อยมากมหาชนกครับท่านผู้ชมครับเวลาไปตลาด ถ้าจะเลือกซื้อมะยงชิดที่จะมาทำสูตรที่เรากำลังจะบอกท่านผู้ชมตอนนี้นะครับไปเลือกเขียวให้มากหน่อยนะครับอย่าให้เหลืองเอางี้ผมยกอย่างนี้มาให้เนี่ยเห็นไหมครับ เทียบกันดูว่าเหลืองแบบนี้คือเหลืองที่เขาสุกจากผิวข้างนอกเนี่ยเหลืองแบบนี้เนี่ยตัวเนื้อจะฉ่ำเกินไปอันนั้นเอาไปทำลอยแก้วเอาไปทานเล่นได้เลยแต่ส่วนจะทำยำเนี่ยให้เลือกขั้วเขียวแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวเขียวหน่อยอมเหลืองเล็กๆนะครับอมเหลืองเล็กๆแบบนี้ทำยำนี่พอดีเป๊ะเลยท่านผู้ชมครับนี่แหละครับเวลาไปเลือกก็เลือกแบบนี้เรียกว่าได้กรอบแล้วก็พร้อมสำหรับมาทำยำในเมนูของผมเลยทีเดียวเอาละครับเดี๋ยวไปดูกันครับ